อืม อ้าวมด มาพอดีเลยแม่กำลังเก็บใบกะเพราอยู่นะมาแบ่งเอาไปทำกับข้าวกินไปลูก
พี่ ดูท่าทางแม่พี่น่าจะลืมเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้วแน่ๆเลยอะ
เอาไงดีอะ
เอาไงอะก็จัดการให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปสิจะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังไง คุณตำรวจคะเชิญค่ะ
ฮะคุณตำรวจจับป้าทำไม
ผมได้รับแจ้งว่าป้าปลูกกะเพราลุกล้ำเขตของคนอื่นเจ้าของที่อ่ะเขาเลยให้ผมมาจับป้า
ฮะเจ้าของที่ ไอ้มด นี่พวกแกแจ้งตำรวจมาจับฉันเหรอไอ้พวกเนรคุณ
นี่พวกคุณครับพวกคุณแน่ใจแล้วเหรอว่าจะแจ้งความจับแม่ตัวเองอ่ะ
จะถามทำไมคะคุณตำรวจแน่ใจสิคะเอาตัวอีป้านี่ไปเลยค่ะ
ผมก็ไม่อยากทำหรอกนะครับป้า แต่ผมต้องทำตามกฎหมายอ่ะมันเป็นหน้าที่ของผม
หมออย่าจับแม่เลยนะปล่อยแม่เถอะ ปลูกไว้ตรงนี้แหละ กิ่งมันจะได้ยื่นไปบ้านไอ้มด มันกับเมียมันจะได้เก็บเอาไปทำกับข้าวด้วย
ไปครับป้าให้ความร่วมมือด้วยครับ
หมอปล่อยแม่ หมอ
หมดปัญหาสักที
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยคุณตำรวจจับป้ามาทำไม
ป้าจำไม่ได้หรอครับว่าผมจับป้ามาทำไม
จำไม่ได้
นี่อย่าบอกนะครับว่าป้าเป็นโรคสมองเสื่อมอ่ะ
ไม่รู้ ลูกชายป้าล่ะลูกชายป้าอยู่ไหน
โถป้า น่าสงสารจริงแหละ ความจำเสื่อมยังไม่พอยังโดนลูกชายป้าแจ้งความจับเข้าคุกอีก
อะไรนะ ลูกชายป้าแจ้งจับป้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับป้าลูกชายกับลูกสะใภ้ของป้าแจ้งความจับป้าข้อหาปลูกต้นกะเพราลุกล้ำพื้นที่ของเขา
<laughs> ก็ที่ตรงนั้นน่ะป้าเป็นคนยกให้พวกมันเองแล้วทำไมพวกมันทำกับป้าแบบนี้
อะไรนะครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นทรัพย์สินของคุณป้าที่ยกให้กับลูกชายเหรอครับ
ใช่คุณตำรวจพวกมันเนรคุณป้า แล้วป้าจะทำยังไงดี
เออเอางี้ครับป้า ที่สอนอของเราอ่ะมีทนายประจำคอยให้คำปรึกษากับผู้ต้องหาอยู่เดี๋ยวผมจะพาป้าไปปรึกษากับทนายนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
จากข้อมูลที่คุณป้าให้มา ดิฉันว่าคุณป้าสามารถฟ้องกลับลูกชายและลูกสะใภ้คุณป้าได้นะคะ
จริงเหรอคะคุณทนายมันยังไงคะป้าไม่เข้าใจ
คือในทางกฎหมายเนี่ย บิดามารดาสามารถฟ้องเรียกคืนทรัพย์สินด้วยเหตุเนรคุณได้ค่ะ
โอ้ย เมื่อไหร่จะขายที่ดินได้ทีเนี่ย ร้อนเงินจะแย่อยู่แล้ว
ใจเย็นนะพี่ เดี๋ยวก็ขายได้เองแหละ
จะไม่มีใครได้ขายที่ของฉันทั้งนั้นแหละ
แม่
แม่
นี่แม่ออกมาได้ไงอะ
ฉันก็จะออกมาฟ้องเรียกคืนที่ดินของฉันนะสิ
แม่นี่แม่จะบ้าเหรอแม่ยกฉันแล้วนะและที่ผืนนี้มันเป็นชื่อฉันแม่จะฟ้องคืนได้ไง
ได้ค่ะ แม่ของคุณสามารถฟ้องเรียกคืนทรัพย์สินได้ ด้วยเหตุที่ว่าบุตรเนรคุณค่ะ
เออ มันมีด้วยเหรอ แล้วคุณเป็นใครคุณรู้ได้ไงเนี่ย
รู้ได้สิคะ ก็เพราะว่าฉันเป็นทนาย นี่ค่ะ หมายศาล
ของของฉันฉันจะฟ้องเรียกคืนให้หมดพวกเนรคุณอย่างแกเนี่ยมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัวแล้วกัน
โถแม่นี่แม่จะบ้าเหรอแล้วถ้าเกิดแม่ฟ้องชนะเนี่ยแล้วพวกฉันอยู่ไหนอะแม่
ไม่ต้องห่วงค่ะ จากการรวบรวมหลักฐานเบื้องต้น ที่คุณทอดทิ้งแม่ ไม่พาแม่ไปรักษาทั้งๆที่รู้ว่าป่วย แค่เนี้ย แม่คุณก็มีสิทธิ์ฟ้องชนะแล้วค่ะ
แม่แม่แม่ทำงี้เลยนะถ้าถ้าแม่ทำงี้แล้วแล้วพวกฉันอยู่ไหนกันนะแม่
แกฟังแต่เมียเชื่อแต่เมียแกก็ไปอยู่บ้านเมียแกสิ
แม่ บ้านฉันก็ไม่มีแล้วอ่ะแม่ แม่อย่าฟ้องฉันเลยนะถ้าเกิดว่าแม่ฟ้องฉันนะฉันก็ไม่มีที่อยู่นะแม่นะแม่อย่าฟ้องฉันเลยนะนะนะ
นะแม่นะ
แม่
แม่
สายไปแล้วแหละคนอย่างพวกแกน่ะมันต้องได้รับบทเรียนซะบ้าง
แม่
แม่ แม่
แม่
แม่ แม่
โอ้ย ต่อไปจะเอาบ้านที่ไหนอยู่วะเนี่ย
โอ้ทำไงอ่ะ
ทำไงได้เล่า
โอ้ยไม่น่าเชื่อกันเลยฉันเนี่ย
อืม